สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติ อัมพรมหานะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 5 สาขา วิชาการสอนภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับ ผมนะครับก็ได้เป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับของอาจารย์วิษณุพุ่มสว่างนะครับ หรือครูนุนะครับ ซึ่งนะครับเป็นลูกศิษย์นอกสำนักนะครับเรียกง่าย ๆนะครับ ก็รู้จักกับครูนุมาหลายปีแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับก็ ผมเนี่ยอยู่จังหวัดระยอง ส่วนครูนุกเนี่ยอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราอยู่ต่างที่กันนะครับ แล้ว ด้วยความชื่นชอบในด้านการเขียนกลอนนะครับ ผมก็ได้ไป รู้จักกับครูนุนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับ ก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะตั้งแต่สมัย อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 ครับประมาณนี้ ตอนนั้นผมอยู่โรงเรียนสุนทรภู่พิทยาครับที่จังหวัดระยองนะครับ เวลาผมมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัย ผมก็จะ ไปขอคำปรึกษาจากคุณครูวิษณุครับ แล้วก็ คุณครูวิษณุก็ได้เมตตานะครับ สอนผมในด้านการเขียนกลอนให้ความรู้ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็ได้ใช้เทคนิค 4 คู่พิฆาตศึกนะครับ ที่ ครูนุได้สอนผมแล้วผมก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับให้เกิดประโยชน์ในการเขียนกลอนประกวดตั้งแต่สมัยมัธยมครับ ตอนสมัยมัธยมนะครับ ก็จะมีเวทีประชันกลอนสดหลากหลายเวทีเลยครับ ผมก็ได้นำเทคนิคสี่คู่พิฆาตศึกนะครับ ไปใช้จริงในสนามของการแข่งขันนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ ได้รางวัลมาก็หลายรางวัลอยู่นะครับ โดยนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ ชื่นชอบนะครับในเทคนิคนี้แล้วก็เคารพนะครับในตัวของครูผู้สอนก็คือคุณครูวิษณุพุ่มสว่างนะครับ ท่านเป็นคนที่มีเมตตา มีความกรุณาต่อผมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์นอกสำนักนะครับ แต่ท่านก็ให้ความเมตตาในการสอนให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ท่านยังได้ให้หนังสือนะครับ ผมมานะครับ เป็นหนังสือเล่มแรกของท่านก็คือ ชัยชนะของผู้แพ้นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ อ่านแล้วก็ได้กำลังใจนะครับ ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ ๆ นะครับ ได้เห็นเทคนิควิธีการเขียนกลอนว่าเขียนยังไงนะครับกลอนที่ดีกลอนที่ได้รางวัลเป็นยังไงนะครับ ก็ได้อ่านจากหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะครับชัยชนะของผู้แพ้นะครับ เป็นหนังสือที่ เด่นชัดมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของสี่คู่พิฆาตศึกที่ท่านได้เอามาสอนผม ผมก็ไปดูอย่างอ่านอย่างวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก็ เห็นนะครับว่าตรงไหนคือจุดเด่นนะครับ ที่ทำให้กลอนเนี่ยอ่านแล้วมีความน่าสนใจ ผมก็นำเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากตรงนั้นนะครับ มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีผลงานนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เป็นหนังสือ 2 เล่มนะครับ เล่มที่ 1 ชื่อว่าเก็บรักไว้ที่ปลายรุ้งนะครับ เล่มที่ 2 ก็คือเรากำลังติดอยู่ในบ่วงแล้วปัจจุบันนะครับ เป็นหนังสือกวีนิพนธ์นะครับ รางวัลSeven Book Award นะครับ ประเภทนักเขียนรุ่นเยาว์นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ประสบความสำเร็จมีหนังสือตีพิมพ์เป็นรูปเล่มนะครับ ให้เผยแพร่สู่สาธารณะนะครับ แล้วก็ได้รางวัลต่างๆ มากมายนะครับ ก็เป็นเพราะได้รับคำแนะนำแล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ดีๆนะครับ จากคุณครูวิษณุ พุ่มสว่างนะครับ โรงเรียนกระทุ่มแพวิทยานะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ตั้งแต่ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่คุณครูท่านได้คอยให้ความช่วยเหลือ ให้ความสนับสนุนผมมาตลอดเลยนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกนะครับ ความประทับใจนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ผมได้ไปมีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ กับคุณครูวิษณุ พุ่มสว่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ